เดี๋ยววันนี้เราจะไปถามกลุ่มไฮโซเซเลบริตี้ของเรา
ว่า
ว่าอยากจะสาดน้ำใครในวันสงกรานต์
เออน่าสนใจนะอยากรู้เออ
รวมถึงนะคะแมวเซเลบชื่อดังของป้าคาร์ลลาเกอร์เฟลค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Hi So Happenings ค่ะ ในช่วงสงกรานต์แบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนค่ะ ก็คงจะไปเล่นสาดน้ำกันนะคะ รวมถึงเหล่าเซเลบริตี้ทั้งหลายด้วยค่ะ ที่ จะออกไปเล่นสาดน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ว่าเหล่าเซเลบของเราค่ะ ในช่วงนี้เขาอยากจะไปสาดน้ำกับใครนะคะ ไปชมกันค่ะ วันปีใหม่ไทยนะคะ ก็แน่นอนว่าสิ่งแรกที่ทุกคนจะนึกถึงก็คือการทำบุญแล้วก็การก่อเจดีย์ทรายค่ะ การรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงการเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Hi So Happenings ก็เลยจะมาถามเหล่าคนดังในแวดวงไฮโซแล้วก็เซเลบริตี้ว่าพวกเขาเหล่านี้อยากจะไปสาดน้ำวันสงกรานต์กับใครค่ะ
สาดน้องพลอยดีกว่าพลอยเชอร์มานเพราะว่าก็สนิทกันอยู่แล้วก็น้องเป็นคนสวยอ่ะอยู่กับน้องเล่นกับน้องเนี่ยน้องคงจะสนุกมากแล้วก็เฮฮาอยากเห็นน้องเซ็กซี่หน่อยๆเดี๋ยวไปสาดน้องดีกว่าขอปาดทั้งตัวเลยได้ไหมอะสวยขนาดเนี้ยแล้วก็สาดเนี่ย คงไม่สาดเยอะหรอกสงสารน้องเขาอะสาดนิดหน่อยแต่ขอปะแล้วกันไม่อยากจับน้องก็สวยมาก
แต่อยากสาดน้ำพวกรัฐมนตรี รัฐมนตรี มันยังไม่เก๋พออ่ะเปล่า <laughs> อยากสาดน้ำนายกรัฐมนตรีมั้ง <laughs> แกจะได้เย็นๆลงหน่อยไงเวลาสัมภาษณ์จะได้เย็นๆหน่อย
ถ้าถามจริงๆนะคะ อยากสาสามีอะค่ะ อยากแก้แค้นมานานแล้วค่ะ
ปีเนี้ยคือผมอะเพิ่งมีลูก ลูกผมเพิ่งขวบ8 เดือนเล็กๆอะผมอยากสาดเขาที่สุดเลยตอนเนี้ย <laughs> เพราะว่าก็กำลังน่ารักนะเพิ่งกำลังสนุกสนานเนี่ยก็อยาก จะสนุกด้วยกันกับลูกมากกว่าเพราะกับภรรยากับแฟนก็สาดกันมาเราก็เล่นกันมาตลอดแล้วอยากจะแกล้งตัวเล็กหน่อย
เรียกได้ว่าเล่นเป็นครอบครัวเลย
ใช่น่าจะเป็นครอบครัวเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกเป็นสงกรานต์ปีแรกที่เรามี3 คนครับมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยอะไรเงี้ย
สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ใครหลายคนก็มักจะอยู่กับครอบครัวหรือว่าเพื่อนค่ะ แต่ว่าอีกหนึ่งชีวิตที่สำคัญเลยนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนก็คือเพื่อนที่เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ